ได้ซ้ำนี่แล้วตุลีว่าสิเอาหมด
哎，哎，我那个，
หมากของเฮาเนาะทุกคน น่าแซ่บอยู่ได้
크면 뭐야?
เนี่ย สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI วันนี้คือเฮามาสวนมะเพชรสวนคิงของอาม่าเนาะทุกคน เพราะว่าอาม่าบอกว่ามีมักแตงลายอ่าเป็นหมากแล้ว แล้วก็อยากให้มาเก็บกินว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่าสิมาเก็บมักแตงลายเนาะว่าสิมีจักหน่วย อาม่ามาเว้าแบบนี้เนาะก็เลยว่ามาเก็บมักแตงลายเนาะทุกคนแล้วก็สิเสียหญ้ากับอาม่ามื้อนี้เนาะเสียหญ้าสวนคิง
นะอายุ
ตอนนี้คืออาม่ากำลังเสียอยู่ผู้ผู้ผู้ เสียหญ้าคนเดียว <laughs> เราก็เลยสิไปเสียซอยแล้วก็
อันนี้เสีย
หลังจากเสียหญ้าเมื่อยๆแล้วก็เราก็ไปค่อยไปเก็บอันมักแตงลายกินกันเนาะทุกคน ตอนนี้คือเรามาสวนแล้วเด้อบรรยากาศดีๆ แล้วมื้อนี้คือเราสิเสียหญ้านำอาม่าหนึ่งมื้อ โอ้แม่กระเบื้องงามๆแม่กระเบื้องบินไปบินมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ตุลีไปไล่หนีบ่เหรอ ไปตุลี เราไปเสียหญ้า กำลังเสียหญ้าอยู่เด้อ
차차는 못 태우면 마.
อืมหัวมาจึกเนาะเนี่ย
뭐, 뭐, 요, 봐봐.
นี่อันนี้จะเป็นสวนคิงที่อาม่าปลูกไว้งามอยู่ได้ทุกคนงามงาม ดินอุดมสมบูรณ์แฮง แล้วตอนนี้คือเราลกเอาเนาะบ่ได้เอากระแวกอีหยังมาใส่
그렇게 받아. 애 너 배는 좀 정말 하고 너, 너 배고 싶어 사고 약속은 내 그거.
<laughs> ตุลีตุลีก็เสียหญ้าเป็นละเด้อนี่
我娘哎呀，我娘啊！
ตอนนี้คือเฮาสิไปเก็บมะแตงลายละเด้อหลังจากที่เฮาเสียหญ้าแล้วประมาณหนึ่งแล้วเนาะเสียหญ้าหลายละได้ทุกคนเฮาเสียมาตั้งแต่พุ่นเนาะเสียมาฮอดนี่เสียหญ้าหลายเติบแล้วมื้อนี้คืออาม่าดีใจแฮงเพราะว่าเฮามาเสียซอยปกติแม่อาม่าอาม่าบอกว่าอาม่ามาเสียคนเดียวนะนี่แฮะอาก็เสียเร็ว
เมื่อกี้ 我
走走走走别มา走
这
นี่อาคือเปียว
是吗？不要这样。
มะเขือ นี่อันนี้จะเป็นมะแตงลาย แต่ว่ายังบ่สุกเทื่อทุกคน ถ้าสุกอาม่าบอกว่ามันจะแซ่บกว่าหวานกว่านะ แต่ว่าตอนนี้คือบ่สุกเทื่อเฮาสิซอกเอาตัวสุก
他行啊，这去了，还行，
จังซี่ล่ะ
还行，还行。
โอ้ตัวนี้เฮาสิเก็บเอาเพราะว่า
我行啊，这去个。
มันเริ่มสุกแล้วนี่
这是，
แดงๆเหลืองๆไว้
这是那别让俺们还想去。
อ่ะ <laughs> นี่ตัวนั้นเอง
还想去了。
ว่าหูมาเออเจ๊ท้ายอยากดูอ่ะ
啊，就那个劲啊！
อยู่นี่เปียอ่ะ
我俺就个劲，
เออจะเสียเปียเปีย
这些别看了。
อืมนี่มักแต่งลายของเฮาเด้อเสีย
女人呢，有个
นี่เอาตุลีจับนี่เฮาไปเก็บอีก
呵呵，西那在两个小啊。
หลังจากเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเฮาก็มาเก็บกินมักแต่งลายอืมโอ้โห
还没的，他西边家，他还西点出来的，我没拉鸟嘞。
อืม อืมเฮ้อเฮ้อเฮ้อบุยอ่ะ
哎，不进来嘛那个。
โอ้ทุกคนมันหนาวหมดแล้วแม่เบิ่งหนาวหมดแล้วป้าไว้ให้มันสุกหั่นน่ะสุดท้ายหนาวหมดอยู่นี่หน่อยนึง
啥啥的，这一波，
นี่อยู่พุ่นหน่อยนึง
这边，这样这样不嘛能。
ใหญ่อยู่เด้อทุกคนมามาอ้อมยังสิกังอ่ะ
哎，是个么嘞？他心啊跳了，
นี่ อามันน่ะสิโหมาคาราจินึกว่า
他修他妈心还没弄，
<laughs>
你洗那个别家伙，他不把他不把嘛么话，
อาม่าว่าปลูกมะแตงแล้ว
他别他他别把我了。
แต่ว่ามะแตงบ่เป็นหมากว่าซั่นหมากหมากแต่สองสองหน่วย แล้วก็มื้อวานเก็บกินสองหมากเลยแล้วก็มื้อนี้บ่ได้กินแล้ว
哎，为啥他们还是有球门嘞？
แต่ว่าเราสิกินมะแตงลายนี่แหละทุกคนมื้อนี้นะ
别看到西光是。
จ้อน่าสุๆก็จ้อในแปะใจมานี่อยู่สวนนี่คือมีมีมีอันมะอื้อแล้วก็มักบวบมักแล้วก็ขิงมีมะเขือมีหยังหลายอย่างเนาะถ้ามื้อใดที่เราบ่ไปซอกอันของป่าหยังเราก็มาซอกกินแถวนี้ก็ได้เนาะทุกคน
我就是弄个家了的，
แกง มักบวบมักน้ำอิหยังกินเนาะ
马拉克车面后来拉克他嘛可多些嘞。
นี่อันนี้จะเป็นต้นมักน้ำเด้อโอ้มะเพชรดกสุดทุกคนเป็นหมาก
我看你嘛，
แต่ว่ายัง
这是没有的。
บ่แดงบ่แก่เถื่อเนาะยังบ่สุกเถื่อเถื่อมีอ่ะหรือจังอ่ะเด้อ
我有这个有看的小豆家，有爸爸几妈了。
อ่ะ เจืองามมาสิเนี่ยเถอะ <laughs> นี่มักแต่งลายเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอันใส่น้ำหวานกินแซ่บได้ทุกคน
嗯。
ภาษาอาคาเอิ้นว่าเบียเบียเนี่ย
嗯，厉害了。
<laughs> เบียตอนนี้อาม่ากำลังปอกอยู่นะ
把他老留这些，
โอ้นี่เฉยเหรอพี่ปอ
外婆你那么客气。
ว่ะ
哎，哎，我那家，
อยู่นี่อ้าล่ะ
我讲不到，直接我接的，
ตอตอพ่อแน่เงาเหรอตอแพ้พ่อแน่
忙不这样。
บ่ล้างมือแล้วก็จับเลย <laughs>
嗯，啊，怎么么的？
ตัวเดินนี่
还摆着。
นี่
我看呢。
หมากของเฮานะทุกคน น่าแซ่บอยู่ได้ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาอ่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
อืม อืม 别别嘛，怎么讲呢？你是说吗？
<laughs> มาเจ๊เนี่ย
ขึ้นมาหนึ่งเมื่อไรอ่ะ
ขึ้นมา
ขึ้นมาอ่ะ
อร่อยเออ อร่อยสินะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
<laughs> อร่อย นี่อันนี้ของเราสิได้กินสองอัน นี่ไม่ว่าสิกินแต่กิ่งเดียว
อืม ขึ้นมาอร่อย
<laughs> อร่อย <laughs> นี่คือคิวคิวเขากินแล้วนี่สิลองเบิ่ง อืม หวานนิดๆแซ่บอยู่
ขึ้นมา
อร่อย นี่ <laughs> อืม <laughs> ตุลี <laughs> ทรงตุลีกินคือแซ่บสุด อ่าคือมาแก่งลายเลย แซ่บ
พันจะมา
ทุกคนตอนนี้คือเรากินมักแตงลายสามเล็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกินหมดหนึ่งหน่วยเนาะแล้วก็ยังหนึ่งหน่วยอยู่นี่เนาะ สิไปให้อาคาน้อยกินเพราะว่าคาน้อย ไปอ่า ไปหาของป่านะยังบอกกลับมาเนาะ ก็เลยว่าเอามาเสียหญ้าท่าแล้วก็เก็บไปให้อาคาน้อยกินหน่วยหนึ่ง <laughs> แล้วตอนนี้คือฮอดเวลากินข้าวแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าสิกลับไป ส่วนอ่ะสิกลับไปอันเทียง ของเฮาเนาะ นี่อันนี้จะเป็น หลังจากที่เฮากลับมาฮอดตูบแล้วก็เฮาก็ มาฟักนี่แล้วก็ มาลกมัดถั่วดินเนาะทุกคนเพื่อจะไปต้มกินอยู่สวน อยู่ตูบอยู่สวนเอากุญแจเด้อ
哎，啊，写错啊，不那都都来了嘛，那么很记得了。
นี่อันนี้คือต้นที่อาคาน้อยปลูกไว้
อายุ
จ้ะเอาจิ นี่จะเป็นสวนมักถั่วดินเนาะทุกคนตอนนี้คือเฮาสิลกมักถั่วดินอยู่นี่แล้วก็สิไปปลูกเออสิไปต้มกินเนาะ เป็นมากแล้วอีแม่ว่ะ <laughs> อยากตึบแท้ตึบว่ะ
没那去搞，那那一点，我从在这，
ให้ไปอ่านจิมือแล้ว
还阿土嘛都把我，
เออ
你这个，
บ่
没，你把海罗里那没，你看个不多了的。
อืมฮัลโหลนี่
做工啊面啊，
จุกอ่ะเบิ่งแม่มักถั่วดินเด้อทุกคน
啊喽，做工风啊，
เป็นมากลายแฮง
那咋咋的多，这样，
ตัดแบบนี้แล้วก็เฮาสิไป เอากลับไป YouTube แล้วก็ไปต้มกินเนาะทุกคน
嗯，嗯，这个这个那弄这个，
ตอนนี้คือเฮาลก ก้อนแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่เนาะ
皮子呢？
โอ้ย เอ้าเยี่ยม
他们看得懂啊，我可能没得啊。可以啊。我们搞几年好年的呢。哦，没吃头呢， <laughs> 阿啦，
<laughs> เป็นมากหลายแห้งมึงไหม
哦，没怕。
<laughs> พอดีได้กินเนาะเดี๋ยวเราสิไปต้มกิน จะเลย คือได้ซ้ำนี่แล้วตุลีว่าสิเอาหมด <laughs> มาบัดชินะอภิโตบันเนี่ย
<laughs> 皮巴皮巴，
<laughs>
我妹妹跟侬都没拍把钱呢。
ไปไปต้มกิน นี่เราลกได้ประมาณนี้แล้วก็สิไปต้มกินอยู่ตูบของเรากันเนาะทุกคน ต้มงาต้มงาสีเปียอ่ะหรอ
你妈后来他把个那么家苦怕他都买两个他买个东西他。去屁股上呢，和啥么啥咱们都没米啊，他们嘛，
<laughs>
要上那么大什么个嘛？
นี่ตอนนี้คือมักถั่วดินของเราสุกแล้วทุกคน
มาคุดู มาคุดู就我们二个。
เราสิมากินกัน เออ เดี๋ยวไปจ้ะ ตุลีหาก็อาบน้ำแล้ว <laughs> คือแม่เหลียว
你就没没完了，
อืม
你就吃的
นี่อันนี้จะเป็นมักถั่วดินเมื่อกี้เอาลกหันเด้อ
他在后头讲，哦，侬朋友都都呢。
อืมนี่สิกินข้าวกัน
那话你要知道。 AKHA 很他胖呢，别家苗口。
อืม